งานอาชีพเก่าๆเดิมๆที่เคยทำมีเกณฑ์โดนไล่ออกโดน
อืม อืม
retire หรือลาออกเองชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะเรื่องอาชีพ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณจอง
สวัสดีครับคุณนิครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนนี้นะครับ
ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกับเราสองคนด้วยนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิด
ครับก็
ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนเมษาหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์สำหรับผู้ที่ไม่รู้เวลาเกิดแต่สามารถดูดวงตั้งลัคนา12ราศีได้แบบคนรู้เวลาเกิดด้วยสูตรเฉพาะเลข7ตัว4ฐานหรือมหาสัตตเลขซึ่งสามารถดูชีวิตของคุณได้21เรื่องราวปัจจุบัน7เรื่องอนาคต7เรื่องนะครับแค่นี้ข้อมูลก็เยอะพอแล้วนะยังไม่รวมทักษะอีกนะเท่านั้นยังไม่พอยังจะมีการขับดาวจากเลข7ตัวเนี่ยมาเป็นดวง12ราศีด้วยสูตรเฉพาะอีกเท่ากับคุณดูได้ทั้งเลข7ตัวและโหราศาสตร์พร้อมกันเลยละเอียดยิ่งกว่าคนรู้เวลาเกิดอีกนะครับอยากรู้ว่าสูตรเฉพาะนี้คืออะไรสนใจติดต่อมาได้ทาง LINE ID ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ
เรื่องเด่นของราศีกรกฎช่วงนี้นี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
คือเทงานเก่าเพื่อเริ่มงานใหม่เดือนนี้มีเกณฑ์ต้องล้มเลิกงานอาชีพเก่าๆเดิมๆที่เคยทำมีเกณฑ์โดนไล่ออกโดน
อืม อืม อืม
retire หรือลาออกเองไม่รู้แต่ว่าที่เก่ากับคุณจะไม่ได้ไปด้วยกันอีกต่อไป
อ่า
หลังจากเมษามีเกณฑ์ต้องย้ายบริษัทย้ายออฟฟิศเปลี่ยนธุรกิจ
อาชีพที่ทำอยู่มันกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนไปเลยอ่ะพลิกไปเลยพลิกไปเลย
พลิกไปเลยพลิกจากพลังของราหูมฤตยูเกิดขึ้นพร้อมกันแบบว่างงอ่ะกูขายอาหารอยู่ดีๆตอนนี้กูมาเป็นแอร์โฮสเตสเฉยเลยมันมีเกณฑ์มีงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงเข้ามาด้วยเพราะราหูเข้าไงด้วยแต่เปลี่ยนแล้วดีนะเพราะว่ามันจะแบบมันจะ
เออ นะ
advance เลยนะพอเปลี่ยนปุ๊บมันจะแบบไปอีกเหมือนชีวิตไปอีก step หนึ่งอ่ะ
พวกงานอะไรที่มันอยู่ในภพมรณะเนี่ยดาวที่มันแบบดูสำคัญสำคัญดาวหกดาวสามเนี่ย
ภพมรณะ เพราะว่า6กับ3ก็อยู่มรณะช่วงนี้กรกฎเนี่ยมีความสุขในเรื่องที่ว่าอาจจะมีคนอื่นโดนไล่ออกแล้วเอากรกฎเทคโอเวอร์แทนดีกว่าเอาเสียบเข้ามีเกณฑ์ได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาเสียหัวข้อต่อไปการงานนะครับ
อืม กรกฎ อืม อืม ครับสนับสนุนรายการโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับช่วงนี้นี่เมษาแล้วเข้าหน้าร้อนแน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเปิดไฟเปิดแอร์โอ้เครื่องปรับอากาศนี่ก็เรียกว่ามีซะส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็กลางวันเนี่ยบางทีไม่เปิดไม่ได้นะต้องใช้พลังงานแน่นอนการที่ลงทุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ย3ปี5ปีคุ้มทุนเนี่ยแล้วแต่ระบบนะแล้ว warranty อีก25ปีถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะในช่วงที่อีก20ปีที่เหลือเนี่ยไอ้เงินที่จะต้องจ่ายค่าไฟไปเนี่ยต่อเดือนเนี่ย โอ้ยอีกนานเลยมหาศาลเลยเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการเงินในส่วนนี้ในส่วนอื่นๆในชีวิตได้อีกได้เยอะแยะมากมายนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับใครสนใจนะยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับทั่วประเทศนะครับ
การงานอย่างที่บอกไปคือมีเกณฑ์เปลี่ยนงานกระทันหัน
นะ
งานเดิมที่เคยทำอยู่นะมันมรณะแล้วมรณะก็เข้ากรรมะและกรรมะก็เข้ามรณะด้วยก่อนคือยังไงเลิกแน่นอนไอ้สิ่งที่เคยทำ
คือเปลี่ยนที่แล้วดีขึ้นดูแล้วแนวโน้มเปลี่ยนแล้วดีขึ้นเปลี่ยน
ทำงานประจำอยู่มีเกณฑ์โดนไล่ออกแต่ก็จะได้ที่ใหม่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะเรื่องอาชีพเรื่องส่วนตัวอาจจะยังเหมือนเดิมอยู่แต่เรื่องอาชีพจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับดีไม่ดีชาวลัคนากรกฎอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับ
แนวโน้มเยอะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนที่ทำงานโอ้โหแบบ
เป ลี่ยนที่ทำงาน
คือ โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแน่นอนในเรื่องนี้พลังของดาวเกตในภพกรรมะในภพการงานนะแล้วก็ไปเข้าในภพสุภะเหมือนกับว่ามันดีดตัวออกไปจากงานที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยปุ๊บแล้วมันก็จะมีความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีมากๆนะแล้วไปเจอดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการเงินอีก
กรกฎ
มันก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีมากๆนะในเรื่องของการงานที่เปลี่ยน
คืออาชีพช่วงนี้ถ้าบอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีงานก็ต้องบอกว่าที่ถูกโฉลกกับกรกฎมากๆช่วงนี้คือหมอดูครับนี่พูดตรงๆเลย
<chuckles>
ทำมาทางเนี้ยลุ่งเครื่องรางของขลังพระเครื่อง
หรือ
เนี่ยคือเหมาะกับกรกฎมากในช่วงนี้นะการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับ8623265นะครับอันนี้เราจะเห็นว่าตำแหน่งข้างหน้าเลยเนี่ยคือเลข8 8อยู่หน้า5อยู่หลังเขาเรียกว่างานที่เหมือนได้รับการ support ทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนมีคนอุปถัมภ์หรือมีสปอนเซอร์หลัก862ก็ทำให้ราศีกรกฎช่วงเนี้ยได้งานที่เกี่ยวข้องกับการขายพวกสายมูของมงคลต่างๆช่วงนี้จะมีคนชื่นชมมีแฟนคลับมี
อืม
FC ทางด้านนี้เยอะนะครับ
อืม
เรื่องครอบครัวการตั้งหลักปักฐานดีเบอร์นี้เหมาะกับการได้ในสิ่งที่คนอื่นสูญเสียไปแล้วเบอร์เสน่ห์มีคนลุ่มหลง
อืม
ทำงานวงการบันเทิงแฟชั่นโชว์ดาราเดินแบบอะไรได้หมดนะครับแล้วก็ปิดด้วย65ก็อย่างที่บอกมันจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าการตั้งหลักปักฐานหรือร่วมหอลงโลงบางอย่างเรียกว่าปิดด้วยคู่ทรัพย์คู่โชคแล้วกันเพราะมันเป็นเลขที่คนชอบให้ปิดที่สุดนะคือ65 ปิดแล้วจบรู้สึกว่าปิดแล้วมันลงตัวรู้สึกว่ามันไม่รั่วไหลเขาเรียกว่าเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยแล้วก็86หน้าก็เอาเลข8กระชากถ้าเป็นหลักฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยเราจะเอาธาตุลมไว้ข้างหน้าเพื่อพัดพาให้ทรัพย์เข้ามาแล้วปิดด้วยธาตุดินคือเลข5อยู่ข้างหลังคือทรัพย์เข้าแต่ไม่ออกนึกออกไหมหน้าบ้านกระแสลมต้องแรงแต่หลังบ้านนี่ต้องธาตุต้องหนัก
<chuckles> อ่าอ่า อืม ต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนิ่ง
ต้องนิ่งประมาณนี้นะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับทาง inbox ของเพจโหราวานะ การเงินดาวอาทิตย์จะเป็นมหาอุดหลังสงกรานต์แสดงว่าคุณจะมีสภาวะการเงินที่ค่อนข้างเฟื่องฟูเงินดีมากจากงานที่ทำอะไรที่พูดไปหัวข้อเมื่อกี้งานอะไรบ้างขายประกันขายโลงศพขายหินขายอะไร
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อืม อ่า ใช่ อืม
มันจะนำมาซึ่งการเงินที่โอ่อ่าเงินที่กรกฎได้เนี่ยคือรู้กันทั้งบางรวมทั้งสรรพากรจะไม่ใช่เงินที่ได้มาแบบเงียบๆเหมือนชาวละ
<laughs> ไม่จิ๊บไม่จิ๊บจิ๊บอ่ะ ไม่เออ
ไม่ใช่เหมือนพฤษภที่ผ่านมากระแสเงินเข้าเงินออกเนี่ยโอ้โหมันทำไมจะเข้าจะออกทีคนอื่นต้องรู้ด้วยกูอยากจะรู้คนเดียวบางทีมันต้องไม่ได้ไงมันต้องรู้ทุกคนนึกออกไหม
เออ อันนี้ก็ถือว่าการเงินคึกคัก
แต่ว่าดาวการเงินเป็นแสงสว่างมหาศาลในภพกลางฟ้านะภพกัมมะราศีเมษเนี่ยเรียกว่าการเงินนี่เรียกว่าเปิดทางสำหรับช่องทางขุมทรัพย์รายได้ของชาวกรกฎนี่คือเต็มที่ช่องทางทำกินค่อนข้างโออาโดดเด่นคือช่องคำว่าช่องทางทำกินเนี่ยอาจจะเปิดร้านก็ได้เปิดเพจก็ได้เปิดเว็บไซต์ก็ได้
มันเหมือนเป็น nature ของกรกฎนะที่บอกว่าเงินเนี่ย nature กรกฎคือไม่สามารถเก็บอะไรได้อยู่หรอกไม่สามารถปกปิดอะไรได้
ไม่สามารถแบบเปลี่ยนได้
หรอกเพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์ทั่วโลกอ่ะ
คือพร้อมอวดอยู่แล้ว
เพราะปวด
คือได้เงินทีกูต้องคุย3บ้าน8บ้านอยู่นึกว่า nature มันแค่เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ประมาณนั้นความรักครับความรักสนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากเคอร์เมดนะครับช่วงนี้นี่ออกไปไหนมาไหนเนี่ยโอไมครอนก็ยังอยู่นะยังไงเราก็ต้องไปติดต่อนะไปคุยจะ distancing ยังไงก็โอกาสเสี่ยงก็มีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปติดต่อสื่อสารเพราะว่าการที่โอไมครอนเนี่ยมันเป็น airborne นะเพราะฉะนั้นในอากาศทั่วๆไปเนี่ยโอกาสพร้อมที่จะรับเชื้อมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราออกไปข้างนอกแล้วเรากลั้วคอบ้วนปากเป็นประจำเนี่ย 2-3 ครั้งต่อวันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะสิ่งที่ทำให้การที่เรารับเชื้อโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมันถูกกำจัดไปก่อนที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ199 บาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับ
กรกฎมีถ้าคนโสดมีเกณฑ์พบรักทางไกลในสถานที่แปลกๆที่ไม่คุ้นเคยเพราะเป็นภพมรณะ
นะ
พบรักในที่ไกลๆนั่นแหละในที่ป่าดงพงไพรเนี่ยโอ้โหตายแล้วแต่ทีนี้ภพมรณะมันไปกรรมะถ้าเกิดเราไม่ต้องไปพูดถึงสถานที่เป็นนวนิยายไปถ้าเอาเรื่องจริงก็เหมือนกับพบรักจากการที่โดนไล่ออกและเปลี่ยนงานนี่แหละ
ว่า นี่ที่ใหม่
มันเป็นเหตุที่ว่าพอ
ไปเจอ
โดนไล่ออกปุ๊บเจอใครบางคนมาชวนไปทำงานที่ใหม่ นอกจากได้งานใหม่แล้วยังได้คนชวน เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยนะโดนไล่ออกแต่ทุกการเสียมีการได้ตามมา
คนโสดเนี่ยโอกาสที่จะได้แบบนั้นน่ะมีแต่คนมีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง
ส่วนคนมีคู่
ระวังหน่อย
คนมีคู่คู่ก็ยังขี้บ่นแบบดาวเสาร์เหมือนเดิมนะครับเลข7ก็ยังคงเล็งรักอยู่ไม่ไปไหนและเดือนนี้เหลืออยู่ดาวเดียวและดาวอื่นก็ไปกันหมดแล้ว
เนี่ย
เดือนนี้จะไม่มีอะไรมารบกวนสภาวะครอบครัวของคุณเลยนะครับยังคงเสถียร นิ่งมั่นคงเหมือนเดิมนะครับ
เป็น ยังไงเป็นอย่างนั้นคือถ้ามีคู่แล้วก็แค่ยืนชื่นชมพอนะไม่ต้องไปถึงขนาดไปเล็มแล้ว
เราก็แค่ชื่นชมหญ้าบ้านอื่น
แค่ชื่นชมพอชื่นชมหญ้าข้างบ้านพอในส่วนของความระมัดระวังก็อาจจะมีแค่นั้นแหละแค่ฟิลกรกฎที่บอกว่ารู้สึกว่า มีการที่มันอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
ถ้าเป็นคนราศีมังกรมาดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้มันดูอ่อนกว่าวัยสัก10 ปีนึกออกไหม
เพื่อจะสร้างให้เกิดบรรยากาศความชุ่มชื่นช่วงเดือนเมษายนก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างเยอะนะวันนี้เราสองคนลาก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าในเดือนพฤษภาคมนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ